สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube ถาอินเทอร์เน็ตนะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกัน วันที่ 4 กันยายน 2565 มีความเคลื่อนไหวจากทางด้านนายกรัฐมนตรีแมกดาเลนาแอนเดอร์สันของสวีเดนนะครับได้ออกมาเตือนว่าสวีเดนนั้นกำลังเผชิญแนวโน้มสงครามฤดูหนาวสืบเนื่องจากวิกฤตการขาดแคลนพลังงานของยุโรปพร้อมระบุด้วยว่าเวลานี้ยังคงอยู่ระหว่างการดำเนินการจัดการทำรายละเอียดที่ชัดเจนเกี่ยวกับมาตรการรับประกันสภาพคล่อง เธอกล่าวว่าการรับประกันสภาพคล่องมีเป้าหมายเพื่อเปิดทางให้บริษัทพลังงานทั้งหลายมีที่ว่างสำหรับหายใจซึ่งมีความจำเป็นพร้อมระบุด้วยว่านโยบายด้านความมั่นคงอยู่เบื้องหลังการกระทำของรัสเซียในครั้งนี้ รัสเซียนั้นเนี่ยครับกล่าวโทษมาตรการการคว่ำบาตรต่างๆของตะวันตกที่กำหนดออกมาตามหลังจากที่รัสเซียนั้นเปิดปฏิบัติการทางทหารในยูเครนว่าเป็นอุปสรรคขัดขวางการซ่อมบำรุงท่อลำเลียงตามรอบแต่บรรดาเจ้าหน้าที่ของสหภาพยุโรปบางส่วนกล่าวหาว่ารัสเซียนั้นกำลังใช้พลังงานเป็นอาวุธในการทำสงคราม ทางด้านผู้นำของสวีเดนบอกว่าสงครามพลังงานของรัสเซียกำลังก่อผลกระทบร้ายแรงสำหรับครัวเรือนและบริษัททั้งหลายในยุโรปรวมถึงสวีเดนโดยเฉพาะอย่างยิ่งทางภาคใต้ของสวีเดนที่ขึ้นอยู่กับราคาไฟฟ้าในเยอรมนีซึ่งในทางกลับกันก็พึ่งพิงก๊าซเป็นอย่างสูงจากทางด้านในส่วนของรัสเซียเธอบอกว่ามันคุกคามเสถียรภาพทางการเงินของเราถ้าเราไม่ดำเนินการเร็วๆนี้มันอาจนำมาซึ่งความวุ่นวายร้ายแรงในนอร์ดิกและก็บอลติก ซึ่งกรณีที่เลวร้ายที่สุดนั้นก็บอกว่ามันอาจจะทำให้สวีเดนนั้นดำดิ่งสู่วิกฤตการเงิน ถ้อยแถลงนี้มีขึ้นหลังจากที่รัสเซียนั้นออกมาเปิดเผยเมื่อวันที่ 2 กันยายน 2565 ว่าพวกเขากำลังตัดก๊าซที่จ่ายผ่านท่อนอร์ดสตรีม 1 ไปยังเยอรมนีโดยไม่มีกำหนดสืบเนื่องจากสิ่งที่พวกเขาอ้างว่าเกิดปัญหาน้ำมันรั่วไหลในกังหันแปลงก๊าซทำยุโรปนั้นเจอความยากลำบากยิ่งขึ้นในการกักตุนเชื้อเพลิงก่อนเข้าสู่ฤดูหนาวนะครับ ทางด้านมิคาเอล เคมเบิร์กรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังของสวีเดนนั้นเนี่ยครับก็แถลงข่าวเช่นเดียวกันว่ารัฐบาลนั้นจะเดินหน้าข้อเสนอหนึ่งซึ่งเปิดทางให้ทางด้านในส่วนของมีการออกสินเชื่อด้านการค้ำประกันพร้อมเปิดเผยว่าพรรคต่างๆในรัฐสภาของประเทศสวีเดนรวมถึงประธานรัฐสภาได้รับแจ้งเกี่ยวกับเรื่องดังกล่าวแล้ว ทางด้านมิคาเอล เคมเบิร์กนั้นบอกด้วยว่าการตัดสินใจของสวีเดนจะรับประกันเสถียรภาพด้านการเงินไม่ใช่แค่กับสวีเดนแต่เพื่อทั่วทั้งภูมิภาคของนอร์ดิกมาตรการการรับประกันสภาพคล่องคาดหมายว่าจะมีผลบังคับใช้เนี่ยครับในวันที่ 5 กันยายน 2565 ก่อนหน้าตลาดหุ้นปิดตลาดในขณะที่รัฐสภาสวีเดนได้เรียกบรรดาสมาชิกกลับมาช่วงพักฤดูร้อนเพื่อจัดลงมติข้อเสนอของรัฐบาลโดยเฉพาะในวันเดียวกันสวีเดนนั้นกำลังเผชิญกับภาวะเงินเฟ้อสูงสุดในรอบ 30 ปีและธนาคารกลางของประเทศได้ปรับขึ้นดอกเบี้ยไปแล้ว 2 รอบในปีนี้แต่คาดหมายว่าจะมีการปรับสูงขึ้นกว่านี้อีกก่อนสิ้นปีปัญหาค่าไฟฟ้าที่พุ่งสูงขึ้นอัตราดอกเบี้ยที่เพิ่มขึ้นและการเติบโตทางเศรษฐกิจที่หยุดชะงักลงกลายเป็นประเด็นหลักของการรณรงค์หาเสียงของการเลือกตั้งทั่วไปที่จะมีขึ้นในวันที่ 11 กันยายน 2565 นี้ทางด้านในส่วนของแคมเบิร์กนั้นยังคาดหมายว่าจะมีการจัดสรรงบประมาณเนี่ย 8,360 ล้านดอลลาร์สหรัฐสำหรับช่วยบรรเทาความเจ็บปวดของผู้บริโภคจากค่าไฟที่สูงสุดเป็นประวัติการณ์ในปีนี้รวมถึงปีหน้าปี 2566 ด้วยนะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับสวีเดนนั้นกลายเป็นประเทศหนึ่งที่กำลังได้รับผลกระทบเนี่ยครับจากเรื่องของวิกฤตพลังงานที่เรียกว่าเกิดขึ้นนั้นเนี่ยในหลายประเทศของยุโรปรวมถึงหนึ่งในนั้นนั่นก็คือสวีเดนนั่นเองครับ